สำรวจด่วนครับว่าบนฝ่ามือของคุณนะครับ ที่สันมือตรงนี้นะครับ มีเป็นเส้นนะครับ วิ่งตรงไป วิ่งขึ้นมาเป็นริ้วๆหรือไม่ครับ ถ้าคุณมีนะครับในวิชาลายมือบอกไว้ว่าเส้นนี้คือเส้นหาเงินเก่งนะเป็นเส้นหาเงินเก่งครับ ใครที่มีในลายมือนะ แต่ในลายมือของคุณต้องอย่ามีเครื่องหมายกากบาทนะเครื่องหมายกากบาทหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะอาจารย์มันเป็นยังไงนะบางคนมีตรงนี้ บางคนมีเป็นเส้นวิ่งมาตัดกันเป็นแบบนี้นะนี่คือเครื่องหมายกากบาทนะครับใครที่มีตรงนี้หาเท่าไหร่นะครับ เราเนี่ยเกิดมาทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับ ให้เขายืมไปศูนย์ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ มันก็หมดไปนะครับ แต่คุณเป็นคนหาเงินเก่งนะทำบุญมากๆสวดมนต์มากๆนะครับ วางแผนการเงินชีวิตคุณก็จะดีขึ้น สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้